ออปชั่นเยอะมากรุ่นเก่าไอ้ขาเนี้ยมันจะไม่มีไม่มีไฟหลอดไส้แม้แต่หลอดเดียวไม่ได้แพงจากรุ่นเก่ามากเลยนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ตุ๊ก Vespa Ratchada ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scoot-talk นะฮะก็วันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่ลูกทุกคนรอคอยกับ จี ที เอส ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ได้มาถึงที่ร้านเราเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือบรรดาที่จอดอยู่ด้านด้านข้างนี้นะฮะจะมีทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบทั้งตัวสามร้อยและแต่ละสีเนี่ยก็จะสีไม่เหมือนกันเลยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบที่ทำออกมาตอนนี้นะฮะก็จะมีสีทองสีดำแล้วก็สีขาวนะครับถ้าเป็นตัวสามร้อยที่ร้านก็จะมีสีเขียวกับสีเทารุ่นใหม่เป็นเทาด้านล่าสุดนะครับแต่ในคลิปนี้เราจะคุยกันทีละตัวเพราะว่าแต่ละตัวนี่มีจุดเด่นจุดแตกต่างนี่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะเอาทีละคันวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องตัว จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม กันก่อนนะครับก็คือคันสีขาวตัวนี้ออปชั่นเยอะมากถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะเพราะว่า จี ที เอส นี่มันมีมาเก้าปีแล้วนะ จี ที เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ อะถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดตั้งแต่ครั้งแรกมาอาจจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนไฟสีส้มๆแล้วก็มาปรับปรุงเป็นเครื่องยนต์ i-Get ปรับปรุงเป็นไฟ แอล อี ดี ไฟ Daylight แต่ตัวนี้ใหม่แทบทั้งคันเลยเหลืออย่างเดียวคือตัวถังยังใช้ตัวถังเดิมอยู่เราจะมาดูกันนะครับว่ามันแตกต่างจากรุ่นเก่าตรงไหนบ้างเอาจากที่มองด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยตัวนี้เปลี่ยนใหม่เพราะว่าปกติตัว จี ที เอส เขาจะเป็นแบบมันจะมีรูตรงกลางสอดได้อะอันนี้เปลี่ยนใหม่ให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นเห็นไหมแล้วก็ตัวดั้งจะเป็นลายคาร์บอนเคฟลาตามยุคตามสมัยนะฮะตัดด้วยลิ้นสีส้มแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะถือว่ามีผลต่อการขับขี่แน่นอนก็คือโช้คหน้าเป็นรุ่นใหม่ซึ่งถ้าเกิดเราไปเทียบกับไอ้ตัวโช้คเดิมนะรู้สึกว่าตัวกระบอกเนี่ยมันจะเล็กลงแล้วก็ไอ้ตัวแกนสปริงเนี่ยเหมือนมันจะเล็กลงไปนิดนึงแต่ที่เห็นชัดๆเลยก็คือมันมีขาตัวนี้เพิ่มขึ้นมาซึ่งซึ่งถ้าในรุ่นเก่าอ่ะไอ้ขาเนี้ยมันจะไม่มีซึ่งไอ้ขาเนี้ยมันจะเป็นตัวดามระหว่างไอ้ตัวแป้นดุมของมันเนี่ยมายึดกับไอ้ตัวขาที่ใช้เป็นตัวสวิงโช้คอีกทีหนึ่งคาดว่านะน่าจะมีผลต่อการทรงตัวการขับขี่ทำให้รถมันตั้งฉากมากขึ้นนิ่งขึ้นที่ความเร็วสูงๆอาจจะขี่ได้เสถียรขึ้นมีผลแน่นอนฮะเพราะว่ามันไม่ใช่พลาสติกมันเป็นเหล็กเลยนะและเหล็กค่อนข้างจะแกนใหญ่ก้านใหญ่มากๆฮะอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดๆก็คือไฟเลี้ยวตัวไฟเลี้ยวตัวนี้มันเป็นทรงเดิมก็จริงนะครับแต่ว่ามันถูกเปลี่ยนเป็นแบบ Full แอล อี ดี ก็คือยังมีไฟ Daylight เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าไอ้ตัวไฟ Daylight เขาเนี่ยก็จะมีลูกเล่นก็คือจะเป็นคล้ายๆกับแบบคริสตัลอ่ามันจะมีการหักเหลี่ยมหักเหแสงอยู่พอสมควรแล้วก็ไฟเลี้ยวถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นหลอดนะครับเป็นหลอดไส้แต่ตัวใหม่นี่เป็น แอล อี ดี ทั้งอันเลย แทบจะบอกได้เลยว่ารถ จี ที เอส รุ่นใหม่ไม่มีไฟหลอดไส้เหมือนเดิมแม้แต่หลอดเดียว ทั้งคันเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ประโยชน์ของไฟ แอล อี ดี ก็คือว่าสีมันจะสดกว่า สว่างกว่า ประหยัดพลังงานมากกว่า ปกติรถเวสป้าถ้าเราสังเกตนะ ถ้าไฟกลมกระจกจะกลม ไฟเหลี่ยมกระจกจะเหลี่ยมไอ้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่แปลกแหวกแนวไปเลย ไฟกลมแต่ให้กระจกเหลี่ยมมา และแถมเป็นกระจกเหลี่ยมแบบสั้น อันนี้ถูกใจมาก เพราะว่าเท่าที่ลองขี่ดูเนี่ย พอกระจกมันอยู่ในแนวของปลายแฮนด์คือต้องบอกกันว่าถ้าเป็นรุ่นเก่านะฮะ หรือเวสป้าทุกรุ่นเนี่ย ไอ้ตัวกระจกตัวเนี้ยมันจะถูกยื่นออกมานอกปลายแฮนด์มันจะมีผลต่อการขับขี่เวลาเราซอกแซกซิกแซกต่างๆอ่ะ ติดกระจกมองข้างเขาก็เลยต้องไปแต่งกระจกใส่กระจกสั้น กระจกปลายแฮนด์อะไรกัน แต่ถ้าเกิดซื้อรุ่นใหม่รุ่นนี้ไปนะฮะ กระจกมองข้างไม่ต้องแต่งเพราะเขาให้มานี่เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองของบ้านเรามากๆเลยนะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยนี่ก็เคลียร์เหมือนกับกระจกกั้นๆใหญ่ๆเลย คิดว่าตัวนี้เดี๋ยวต้องมีลูกค้าคนที่เขาเคยใช้เวสป้าเนี้ยมาขอสั่งไปใส่แน่ๆเลยครับแล้วมันใช้เกลียวตัวเดียวกันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเวสป้ารุ่นใหม่เอากระจกรุ่นนี้ไปใส่ได้ทุกรุ่นเลย ปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์ลายใหม่เพราะธรรมดาลายเดิมมันจะเป็นตารางตารางใช่ไหมถ้าเกิดใครเคยเห็นแล้วก็จะเป็นโลโก้เวสป้าวางแนวขวาง อันนี้เป็นแว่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 นคล้ายๆกับเกลียวน็อตเลยแล้วก็มีเวสป้าวางตรงนี้อีกทีนึงคิดว่าเขาน่าจะทำมาแก้นี่นะน่าจะมีหลายๆคนที่เคยเป็นอ่ะแบบรถเวสป้าพอใช้ไปนานๆอ่ะตัวปลอกแฮนด์ด้านซ้ายอ่ะมันจะหมุนได้อ่ะเหมือนมีคันเร่งอยู่สองมือประมาณเนี้ยไอ้นี่เขาน่าจะทำแก้มาละพักเท้าอ่ะปกติพักเท้าคนซ้อนนี่จะเป็นสีอลูมิเนียมเป็นสีเงินๆไอ้นี่ให้เป็นสีดำมารู้สึกว่ามันจะรับกับไอ้ตัวคิ้วนี่แหละเพราะว่าไอ้รุ่นใหม่ๆนี่คิ้วมันเป็นคิ้วดำหมดละเลยใส่พักเท้าดำมาให้รับกันสติ๊กเกอร์ลายใหม่ครอบท่อไอเสียกันร้อนนี่ก็เป็นสีดำเบาะลายใหม่ลายนี้ไม่มีหรอกไม่เคยทำลายนี้แน่นอน ฮะเป็นหนังสองชนิดนะครับแล้วก็เดินได้สีส้มสวยบาร์จับนี่ก็ทรงเดิมไฟเลี้ยวท้ายก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะคือมันเป็นเหมือนทรงเดิมนะแต่ไอ้ไส้ข้างในมันต่างกันหมดเลยแม้แม้กระทั่งไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายอ่ะมันเป็นทรงเดิมหมดเลยแต่ข้างในนี่เปลี่ยนใหม่หมดเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยมามาถึงไฮไลท์กันบ้าง จุดที่แตกต่างเห็นๆเลยนะครับใน จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นใหม่นั่นคือจอแต่เราจะไม่เข้าไปลึกถึงฟังก์ชันนะไอการใช้งานฟังก์ชันของจอเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้เป็น อี พี ต่อไปตอนนี้เราเอาถึงภายนอกกันก่อนว่าภายนอกเนี่ยมัน มีจุดแตกต่างหรือพัฒนาจากรุ่น จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ ตัวเดิมตรงไหนบ้างนะครับพอเรากดสวิตช์ทีนึงปุ๊บจะเป็น welcome เอ้ยรุ่นใหม่เป็น keyless อ่าลืมโชว์ลืมโชว์เป็นกุญแจรีโมท แบบนี้ นี่ข้างหลังสวยงาม เห็นไหม อีกตัวหนึ่งเขาให้มาสองกล่องอีกกล่องนึงเนี่ยเขาเรียกว่า tag ถ้าเทียบกับเวสป้ารุ่นเก่านะก็จะเป็นเหมือนกุญแจดอกสีน้ำตาลนั่นเองเป็น tag อย่างนี้ เห็นป่ะจะมี number มาด้วยคือ tag ตัวเนี้ย จะทำหน้าที่เหมือนกุญแจสีน้ำตาลคือเราสามารถสตาร์ทรถด้วย tag ได้นะครับแล้วก็สามารถ Copy กุญแจสำรองโดยใช้ tag ตัวนี้เป็นตัว master ถ่ายโค้ดให้กับกุญแจสำรองที่เราสั่งซื้อมาใหม่ได้ด้วยเหมือนกันเวลาเราใช้งานให้เราใช้งานดอกนี้เป็นหลักนะไอ้ดอก tag นี้เก็บขึ้นหิ้งไว้เวลาเราจะใช้งานนะฮะก็กุญแจเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มนะครับปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเอาไว้ค้นหารถถ้าเกิดเรากดมันจะมีไฟเลี้ยวกระพริบ นะ มันจะกระพริบเพื่อที่จะแสดงตำแหน่งตัวเองว่าอยู่ตรงไหน ส่วนในปุ่มข้างล่างเนี่ยจะเป็นปุ่มเอาไว้สำหรับเปิดเบาะเวลาเราจะใช้งานให้เรากดปุ่มปั๊บแต่ถ้าเกิดเรากดทีเดียวเนี่ยมันจะไม่เปิดนะเราต้องตั้งใจกดก็คือเราต้องกดแช่ไว้สองวินาทีนะครับกดค้างไว้นะครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บ หนึ่ง สอง นะ ชัดเจนไอตัว U-Box ภายในนี่ก็เหมือนเดิมแล้วก็กรอบป้ายทะเบียนแผ่นรองป้ายทะเบียนดินี่แอบมีทับทิมมาให้ซึ่งรุ่นเก่าจะไม่มีนะทับทิมสะท้อนแสงก็คาดว่าน่าจะช่วยเรื่องความปลอดภัยในตอนขับขี่กลางคืนได้ดีหรือไม่ก็จอดไว้ในที่มืดๆอ่ะเขาจะได้เห็นรถเราจะได้ชัดเจนมากขึ้น เนาะ เนี่ยถ้าเป็นรุ่น จี ที เอส เขาจะให้แบตลูกเล็กมาถ้าสามร้อยนี่จะเป็นลูกใหญ่กล่องยังยกออกได้เหมือนเดิมนะเครื่องยนต์ก็รูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมเพราะเมื่อกี้ลองเอามาเทียบกับตัวเชียร์ตัวเก่าละคล้ายๆเดิมแล้วก็ใช้อะไรร่วมกันกับไอ้ตัวเก่าได้ทั้งหมดเลยปุ่มสวิตช์เยอะแยะไปหมดเพียบเลยเอาจากฝั่งไหนก่อนดีฝั่งซ้ายนะครับเราจะเริ่มจากอันบนสุดอันบนสุดเนี่ยก็จะเหมือนรถทั่วๆไปก็คือจะเป็นไฟสูง นะครับไฟต่ำแล้วก็มีดิฟไฟ นะโอ้สว่างส่วนในปุ่มนี้จะเป็นปุ่มจอยสติ๊กมันจะทำงานได้ทั้งหมดอ่ะห้าทิศทางนะครับก็จะมีซ้ายขวาบนล่างแล้วก็ enter เข้าไปเอาไว้ control จอตั้งค่าต่างๆของรถต่ำลงมาก็จะเป็นไฟเลี้ยวเหมือนปกติยกเลิกกดตรงกลางเลี้ยวขวายกเลิกตัวนี้จะเป็นแตร ดังสะใจแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นปุ่มที่มันมีเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเก่าอันดับแรกปุ่มเปิดเบาะปกติเวสป้าปุ่มเปิดเบาะจะอยู่ข้างสวิตช์กุญแจอยู่ฝั่งซ้ายแต่มันถูกย้ายมาไว้บนแฮนด์ละเปิดง่ายขึ้นกด ปั๊บเห็นไหมก็สั่งเปิดเบาะตรงนี้ได้เลยส่วนตัวนี้จะเป็น auto start stop นะครับก็คือเวลาเราจอดติดไฟแดงแล้วไม่ได้ขี่เครื่องเขาจะดับพอเราบิดคันเร่งเปิดคันเร่งเนี่ยเขาก็จะสั่งรถสตาร์ทแล้วก็ไปต่อได้เลยส่วนตัวนี้จะเป็น เอ เอส อาร์ จะมีมาให้เหมือนรุ่น จี ที เอส สามร้อย แล้วซึ่งปกติ จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ จะไม่มีฟังก์ชัน เอ เอส อาร์ มาให้เป็นป้องกันล้อสไลด์สลิปนะฮะเวลาเราเข้าโค้งแล้วเปิดเผลอไปเปิดคันเร่งเนี่ยเวลาล้อมันสลิปปุ๊บเขาจะตัดกำลังเครื่องยนต์ออกทำให้รถเนี่ยไม่หมุนหูแขวนของปกติมันจะเป็นกลมๆไอ้ตัวนี้ให้เป็นเหลี่ยมมาส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนรุ่นเก่าแต่ไม่ใช่ที่เติมหม้อน้ำนะเพราะว่าถ้าเป็น จี ที เอส เนี่ยมันจะมีหม้อน้ำอยู่ด้านข้างระบายความร้อนด้วยพัดลมที่มาจากเครื่องยนต์นะฮะไม่ใช่ไฟฟ้าส่วนฝั่งซ้ายถ้าเป็น จี ที เอส รุ่นใหม่จะมีทุกคันมันจะเป็นสัญลักษณ์บลูทูธอ่ะ ไอ้ตัวนี้เอาไว้ในกรณีไหนรู้ไหมในกรณีที่ว่า แบตเตอรี่เราหมดเราจะสตาร์ทรถไม่ได้พอแบตหมดเนี่ยมันจะสตาร์ทรถไม่ได้เพราะว่าถ้าแบตหมดปุ๊บตัวรถก็จะหากุญแจไม่เจอมันก็จะไม่ยอมให้สตาร์ทมันก็ต้องใช้วิธีเอากุญแจที่ไม่มีแบตเตอรี่มานาบตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เอาไว้ทาบกุญแจในกรณีที่แบตหมดนะครับต่อให้ถอดแบตเตอรี่ออกถ้าเราเอากุญแจเนี่ยมาทาบตรงนี้ก็สามารถสั่งสตาร์ทรถได้เหมือนกัน รวมถึงไอ้ตัว tag ที่เขาให้มาเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดเราไม่มีกุญแจดอกนี้เรามีแค่ tag นี้ก็เอารถไปไหนมาไหนได้นะแต่เวลาสตาร์ทเนี่ยเราต้องเอาตัว tag เนี่ยมาทาบแล้วก็ค่อยบิด on เขาถึงจะยอมให้บิด ฟังก์ชันตรงนี้ลึกๆเดี๋ยวจะทำไว้ใน อี พี ต่อไปเอาประมาณนี้ก่อนและที่สำคัญคือ ราคาไม่ได้แพงจากรุ่นเก่ามากเลยนะครับคือรุ่นเก่าเนี่ยเป็นตัว จี เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับราคาเขาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น สองพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยด้วยฟังก์ชันที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยแต่ราคาเพิ่มขึ้นมาอีกแค่ สามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทแพงจากรุ่นเดิมขึ้นมาแค่ สามพัน แต่บอกว่าออปชันที่ให้มานี่คุ้มมากๆฮะแค่ได้ชุดรีโมทชุดเดียวนี่ก็เกินคุ้มแล้วครับส่วนเรื่องสมรรถนะการขับขี่จากที่ไปลอง test ได้มาฮะรู้สึกว่าโช้คหน้ามันนุ่มเออนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกแรงค่าแรงดันลมยางมันจะต่างไปด้วยนะเพราะว่าปกติถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยลมยางหน้าสามสิบหลังสามสิบสองซ้อนหนักๆก็เป็นสามสิบสี่ใช่ไหมแต่ไอ้รุ่นใหม่นี่ไม่ใช่แล้วนะล้อหน้ายี่สิบหกล้อหลังยี่สิบเก้าอันนี้คือสเปคที่เขาเซตมาให้จากโรงงานเลยนะถ้าไปเติมมากกว่านี้ก็คือโอเวอร์มันก็จะแข็งไปการยึดเกาะก็จะหายไปตอนนี้ที่ร้านเรานี่มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับที่ร้านเวสป้ารัชดามีรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีเราจะเอาเข้ามาเติมเรื่อยๆเวลาลูกค้ามาถึงนี่จะได้รู้ว่าเฮ้ยมาที่นี่มีครบทุกรุ่นทุกสีหรือถ้าเกิดใครอยากจะเอาชัวร์ก็โทรเข้ามาก่อนก็ได้ครับว่าเอ้ยพี่ครับผมจะมาถอยรุ่นนี้กับพี่รถยังมีอยู่ไหมสีนี้รุ่นนี้โทรเข้ามาได้เลยฮะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับต่อหกเก้าแปดอันนี้เป็นเบอร์ออฟฟิศนะแต่ถ้าเกิดเป็นเบอร์ส่วนตัวของพี่ตุ๊กเลยก็ตามที่ขึ้นหน้าจอฮะ ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง โทรเข้ามาสอบถามนอกเวลาทำการได้ถ้าเกิดเป็นในช่วงเวลาทำการ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนี่ยก็โทรเข้ามาที่เบอร์มือถือออฟฟิศก็ได้ครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า อันนี้ก็โทรได้แต่ถ้าเกิดนอกเวลาทำการบอกเฮ้ยหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งสองทุ่มอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องด่วนก็โทรเข้ามานะครับที่เบอร์ส่วนตัวพี่ได้เลยหรือไม่ก็ไปติดตามดูที่หน้าเพจสื่อช่องทางออนไลน์ต่างๆของทางร้านได้เลยฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะ TikTok นี่มาแรงนะช่วงนี้ทุกหลายๆคนนี้รู้จักพี่ตุ๊กจาก TikTok เยอะมากๆแต่ที่แน่คือโทรมาสอบถามดีที่สุดใครอยากจะได้ข้อมูลรถเพิ่มเติมนะฮะซื้อที่ไหนไม่ว่ากันมาหลอกถามที่นี่ได้นะฮะอยากได้ข้อมูลรถเพิ่มเติมฝากติดตามช่องฮะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านจะได้ข้อมูลสาระเกี่ยวกับรถเวสป้านี้ไปเต็มๆจากทางรายการนี้นะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ